สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้คุณลุงไม่มาด้วยเหรอคะ
คุณลุง อ๋อวันนี้ไม่มาค่ะ
มีหน้าล่ะไม่เห็นแวะมาตั้ง2 อาทิตย์แล้วนะคะ
อ้าวแล้ว ปกติคุณลุงมาบ่อยเหรอคะ
ไม่อะค่ะก็ไม่ ก็มากับคุณแค่ครั้งเดียววันนั้นไงล่ะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้จะรับอะไรดีคะ
ดูตัวนี้ก็ได้ค่ะ
เอาที่นี่นะคะ
จ้ะ
ความจริงเนี่ยนะไปรับไปส่งคุณที่ทำงานนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ
มันดียังไง
<laughs> ทำไมจะไม่ดีเล่า ก็เนี่ยตกเย็นก็กลับถึงบ้านพร้อมกันได้อยู่กับลูกกับเมียไม่อย่างนั้นแล้วก็จะต้องแวบไปแวบมางานจริงบ้างงานหลอกบ้างบางทีก็แอบไปหาอีหนูคนอย่างคุณนี่ยิ่งไว้ใจไม่ได้ซะด้วย
นี่ ฉันไม่เข้าใจเลยฮะมันทำอย่างนั้นได้ยังไง ฉันไม่ได้ออกจากบ้านมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วนะนี่ถ้าเกิดทำกันจริงๆป่านนี้นั่งมาอยู่ติดที่แล้วเป็นพวกควายสันหลังเวอะ
วัวค่ะวัว ถ้ารู้อย่างนั้นก็ดีนะความจริงเนี่ยนะวันชักจะติดใจแล้วล่ะอยากคิดจะขยายเวลาไปรับไปส่งคุณเป็นปีเลย
No วรภา วรภา เลิกคิดมากเถอะนะรู้ไหมพวกเด็กในออฟฟิศฉันมันหัวเราะเยาะฉันไม่รู้เท่าไหร่มันหาว่าฉันเป็นพวกเด็กอนุบาลพวกอนุบาลหมีน้อยที่ดูเช้าไปก็มีแม่ไปส่งเฮ้ยฉันเป็นหัวหน้าคนแล้วทำนี่ เอางี้ได้ไหม ตอนนี้มันก็มีสถานการณ์อะไรที่ทำให้เธอต้องเป็นห่วงนะ เธอเลิกไปส่งแล้วป่ะ
คือว่าเรื่องนี้นะคะคงจะต้องเข้าที่ประชุมก่อน จะต้องปรึกษากับคุณหญิงแล้วก็น้องจิตก่อนรอได้ไหมล่ะ
ได้ครับช่วยทีนะ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้นะเธอไปให้ฉันไปโรงเรียนอนุบาลไหนก็ได้ให้รถอนุบาลมารับก็ได้นะเอาอย่างนั้นไปเลยก็ได้อะ
เด็กอนุบาลเหรอมันน่ารักจริงๆเลยกิ๊ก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 
หน่อย หน่อยน่ารักน่ารักโธ่ นี่อะไรกันเนี่ยฮะทำไมทำไอ้นี่มันยืนเล่นอะไรกันอยู่มีอะไรเหรอ
งานส่งหรือยัง
มีอะไรครับ
ฮะเดี๋ยวตอนบ่ายต้อง
ระเบิดครับท่านรอง
ระเบิด
รปภบอกว่าระเบิดวางอยู่ตรงนี้ครับท่านรอง
ระเบิดวางอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับในกล่องไม่มีระเบิดครับ
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน
ในกล่องไม่มีระเบิดครับ
เราจะทำยังไงดีคะคุณกำชัย
อย่างแรกนะจ๊ะนี่ แปลงพันธุ์บอกให้ทุกคนอย่าเข้าไปยุ่งนะแล้วตามตำรวจมาเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
เข้ามานะ
คนละพ่อ
โอ้ตามตำรวจนี่โทรตามตำรวจโทรตามตำรวจพี่
ผู้กองรามินน่ะ
ไอ้เลิศไปโทรตามตำรวจสิ
ไอ้เลิศไอ้เลิศ
ไอ้เลิศ มานี่
ไอ้เค้กที่ผมนั่งตายแล้วเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม
นี่เดี๋ยวทีละคนนี่ครับ
เห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม
เนี่ยฮะ
ถ่ายที่กล่องอะไร
ของขวัญ
ใช่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไปดิอะไรเลย
ระเบิดใช่คำตอบสุดท้ายด้วยระเบิดใช่ไหม
ระเบิด โอ้ย เดี๋ยวมันแตก อุ้ยโอ้ย ทำไงดีอะ
ไม่ เอาไงเดี๋ยวผมไปดูอีกที
ไม่เอา พลาดพลั้งระเบิดตุ้มมาไม่เหลืออะไรเลยนะ
ตายเลยนะเว้ย
เอางี้เดี๋ยวก่อนทุกคนผมว่าทุกคนห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับกล่องนั้นเลยดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปแกะเกิดระเบิดตุ้มตามเละหมดเลยนะเอาให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้มาแกะดีกว่าไม่นี่ประกันสังคมติดประกันสังคมอ่ะเห็นไหมตายกัน3-4 ศพเห็นไหม
เอางี้เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมเข้าไปฟังหน่อยก็แล้วกันว่ามันมีเสียงอะไรเปล่า
เฮ้ยอย่านะเฮ้ย
ไม่เป็นไร ฟังไปฟังเฉยๆไม่ได้ไปแกะ ไม่ได้เอาขาดูนี่
ระวังนะไอ้เลิศไอ้เลิศ เหลือเป็นชิ้นเลยนะ
มันจะระเบิดก็เพราะพี่เนี่ย
ซ้อมดูซ้อม
เป็นตดเราตดทำไม
เพื่อน
ระวังนะ
สวัสดีครับผมเสริมพูดครับ อ๋อสวัสดีครับคุณเลิศลบ มีอะไรเหรอครับ จริงเหรอครับคุณเลิศลบ
ก็จริงเลยดิ ก็ระเบิดจริงๆเลยเนี่ยกำลังดูกันอยู่เนี่ยเสียงติ๊ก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 ด้วยนี่เสริมคุณบอกแล้วไม่ใช่เหรอคุณรับปากผมว่าคุณจะไม่ทำอะไรให้เดือดร้อนน่ะฮะ นี่ถ้าคุณทำอย่างนี้นี่เดือดร้อนกันทั่วเลยนะ
ผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับคุณเลิศลบ ผมไม่ใช่เป็นคนเอาระเบิดไปวางนะครับเอาผมไม่สาบานก็ได้ไม่ใช่ฝีมือผมครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับเอาผมไม่สาบานที่ไหนก็ได้ครับคุณเลิศลบ ครับสวัสดีครับ
นี่ หยุด เห็นไหมล่ะคราวนี้มันเล่นงานพวกเราหนักกว่าทุกครั้งเลย
ใช่ค่ะคราวนี้เล่นถึงระเบิดเลยนะคะ จิตใจโหดร้ายจริงๆเลยค่ะ
ผมว่านะงานนี้เนี่ยนะ เป้าหมายมันจะต้องมุ่งไปที่ท่านรอง พี่เปรม แล้วก็พี่พันธุ์ อะไรมาพูดเอ้า ก็เมื่อกี้ตอนเข้าไปดูใกล้ๆหน้ากล่อง มันจ่าหน้าถึงท่านรองพี่เปรมแล้วก็พี่พันธุ์ไง นี่แต่เมื่อกี้เนี่ย ผมโทรไปหาไอ้เสริมมาแล้วนะ มันบอกว่ามันไม่ได้เป็นคนทำ
เฮ้ยคุณเลิศลบคะผู้ร้ายที่ไหนเขาจะยอมรับคะปากแข็งกันทั้งนั้นละค่ะ
อะไรอะ
แล้ว
อยู่หลังพี่พันธุ์อยู่หลังพี่พันธุ์พี่พันธุ์ตัวใหญ่
ไม่มีระเบิดมีแต่นาฬิกาปลุกกับจดหมายสีชมพู มองไกลครับมองไปครับ จดหมายสีชมพู
ด้วยเหรอ
แต่พันของพันอ่ะ
เป็นพวกบอลประเพณีหรือเปล่าสีชมพู
อ๋อผมอ่านดูแล้วมันไม่ใช่ของผมครับท่านลองแล้ว
ไม่มันไหลใจไม่ใช่หรอกไหนเป็น
ถึงท่านรอง พี่เปรม และพี่พันธ์ที่น่ารัก ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอกันนานแต่พวกเราก็ยังคิดถึงเสมอนะคะ นาฬิกาปลุกนี้จะเป็นเครื่องเตือนความจำว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้พบกันสักที แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราอยากจะให้ป๋าป๋าเซอร์ไพรส์กับความคิดถึงของพวกเรานะคะ ฝากหอมแก้มมาถึงทุกคนด้วยนะคะจากสามสาวสุดเซ็กซี่ของป๋าป๋าทุกคน ฝากหอมแก้มเหรอ ฝากหอมแก้มเหรอฉันว่าน่าจะฝากระเบิดมาจริงๆนะน่าจะดีกว่ามั้งฮะ มีใครคิดจะแก้ตัวไหมใครอยากแก้ตัวยกมือขึ้น เสียแรงที่พวกเราอุตส่าห์เป็นห่วง ขับรถเที่ยวรับเที่ยวส่งแล้วนี่เป็นยังไงฮะแอบไปหาไอ้หนู พวกเราเสียแรงเสียความรู้สึกเสียเงินเสียทอง มันน่าส่งระเบิดมาจริงๆใครคิดแก้ตัวพูดมาเร็ว
คุณแม่คะตำรวจขอพบค่ะ
เสร็จธุระแล้วฉันจะมาชำระความเข้าใจไหม คุณหญิงน้องจิตเฝ้าจับตาดูให้ดีนะคะอย่าให้ใครเล็ดลอดออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวพี่จะกลับมาจัดการค่ะ
รับรองกับคุณพี่ไม่รอดแน่ ค่ะ
ท่านรองครับ มันยังไงกันครับเนี่ยอะไรเหรอครับ
เอ๊ะคุณเลิศลบคะ คุณเลิศลบพูดแบบนี้นี่ แสดงว่าคุณเลิศลบรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเหรอคะ
ก็ ไม่รู้ครับรู้ นิดเดียว
พี่เลิศคะอะไรกันเนี่ยพี่เลิศอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องถ้าพี่รู้เรื่อง มันก็ต้องมีชื่อพี่บนกล่องด้วยดิ
ไอ้ที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่ามัวแต่ไปหาพนักงานขายของใช่ไหมคะใช่ไหมใช่ไหม
พนักงานขายของอะไรใครที่ไหนใครของโอ้ยไม่รู้อ๋ออุ้ยไปหาทำไมเกลียดจะตายคนเลยมันเรียกพี่ลุงอ่ะ โอ้ย เรียกลุงไม่ชอบหรอก
อะไร ยังจะขำอีกยังจะขำอีกเหรอฮะ
จะตายอยู่แล้วนะเนี่ยฮะจะตายแล้วจะขำขำ อ่ะ มีคนฝากมาให้
ไม่เห็นมีชื่อผมเลยครับ
เอาเถอะนะรับไปเถอะ แต่อาจจะเป็นระเบิดก็ได้นะ
ออกมานี่ แม่คะกล่องอะไรอะคะ
ไม่รู้สิเด็กมันบอกว่ามีคนฝากมาให้เลิศลบโดยเฉพาะลองเปิดดู
นี่เกะเองไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยว
ทำไมใครเอาอะไรมาให้
เขาส่งผิดหรือเปล่า ไหน
ออกมานี่
ดูไหมเดี๋ยวเป็นระเบิดนะ
มีการ์ด
อ๋อเขาแถมซื้อน้ำปลาแล้วเขาแถม
Love me ขอมอบผ้าเช็ดหน้าไว้ให้ลุงใช้ยามเหนื่อยคิดถึงลุงและรอลุงเสมอค่ะ จากหลานสาวผู้เป็นเพียงพนักงานขายของที่ลุงบอกว่าน่ารักยังไงคะ หมายความว่าไงคะหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
เขาส่งมันไม่ชอบเกลียดจะตายมันเรียกลุงเนี่ย
เกลียดเหรอฮะเขาส่งผ้าเช็ดหน้ามาเนี่ย
มัน
แกกินเข้าไปเลยค่ะใช่ไหม
ด้วยเลยนี่